เาเจิกันทีนละคนเดีย๋ยปมึงนะไม่ตรงสวัสดีครับท่านผู้ชม I'm a young soul in this very strange <laughs> world hoping I could learn a bit about what is พิธีกรเรากินนมแล้วเน้ำครับสีสเกตนะครับสีสเกตเก่งเรา is a happy <laughs>